แกงอันที่ใส่เอามาใส่ไว้แล้วนะ เสือมันดอก อันแล้วแต่ก็เราไปตึกป่าตึกตายแล้วป่าแล้วนั่นก็ได้
ขาขึ้น ตึกปลาใส่ปลาสานบ่
ตึกเดียว
ปลาผู้เฒ่ากินหอดท้องเสียงเหรอ
4 โล 6นี่ครับอีหน้าดำ นี่นะดิขึ้นได้ถึง5 โลครับนี่ น้ำหนักยังพอผสมดอกเพิ่งได้
สงสัย
11 เดือน
กิน
แม่นี่เนี่ยที่5 โลกว่าเต็มที่ครับนี่
มดแดงก็หลายหลายรอยอยู่หมดมือก็ยัง
สนใจก็ทักมานะครับ
จะขายเรื่องว่าดิเจ้าของคน เสียดายว่า นี่จะเสียไว้
พ่อพันธุ์ครับ
มื้อนั้นเขามาเบิ่งนี่แม่เขาสิเขาไปเบิ่งหันแม่โทรบอกไว้เขาไปเบิ่ง เอาทิมรถโทรศัพท์เอาทิมรถโทรศัพท์บอกโอ้ นั่นบ่ใช่เขาไปเบิ่ง
เออ
มันยันเขาเอา
ยันแม่ขายบ่
เออยันแม่ขายเขาเอาทิมรถ
5 โล 3
มันขึ้นว่างแม่นั่นมัน4 โล 7
ขอกก่อนมันแค่4 โลนึงแม่นบ่ ที่ว่าออกได้ลูก
4 โลขีดมันออกมาก่อน
6 ตัว นี่มันอ้วนมันใหญ่ แต่ลูกนี่มันต่ำกว่า6ดอกแม่นี่ สายนี่ลูกมันดกอยู่แล้ว5 โล ไก่คลอดแล้วไก่คลอดแล้วมันคลอดแล้ว นี่อีก พออาทิตย์บ่ คลอดใส่สงกรานต์ครับบ่
แม่น่ะมันออกลูกไงเนี่ย